สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับครูบาวนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราเจอกันเราต้องสวัสดีกันก่อนนะคะ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  วันนี้ครูบาวมีนิทานมาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องพบกันสวัสดี เด็กๆดูหน้าปกนะคะ มีเด็กผู้หญิงและก็เด็กผู้ชายกำลังสวัสดีกันค่ะ พบกันยินดี สวัสดีพบกันทุกที่สวัสดีชื่นใจ ช่วยเหลือช่วยเหลืออย่างเพื่อให้ช่วยเหลือเต็มใจรับไว้ยินดี วินัยวินัยคนไทยวันนี้ เริ่มต้นสิ่งดีๆเริ่มมีวินัย หยิบยื่นมอบให้น้ำใจใสๆความรักมอบให้น้ำใจแบ่งปัน อดทนอดทนต้องอดกลั้น ตั้งใจทุกวันอดกลั้นใจตน ขอโทษขอโทษไม่โกรธสักหน ขอโทษทุกคนถ้าตนพลาดพลั้ง ชีวิตฟันฝ่าก้าวด้วยความหวัง รวบรวมกำลังทุกครั้งตั้งใจ ขอบคุณขอบคุณที่ให้รับอย่างเต็มใจก้าวไปขอบคุณ สวัสดีสวัสดีและขอบคุณน้ำใจอบอุ่นที่มอบให้ นิทานครูบาก็จบแล้วนะคะ เรื่องพบกันสวัสดี แต่เด็กๆอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ อย่าลืมส่งคลิปแนะนำตัวให้คุณครูด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย